คำว่าฌาน กับคำว่าญาณ มีความแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งไอ้คำว่าฌานจริงๆเนี่ยฌานแปลว่าการเพ่ง การเพ่งอยู่ที่กายการเพ่งอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก สภาพของกายที่รู้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันเป็นสภาพที่เรียกว่าการเพ่งการเพ่งก็คือการเข้าฌานนั่นเองนะซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปฏิบัติมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนิโรธสมาบัติ7ไม่ว่าจะเป็นนิโรธสมาบัติ8ไม่ว่าจะเข้าฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4แต่ท่านเห็นว่าในขณะที่อยู่ในฌานเนี่ย ก็คือว่ากิเลสรักโลภโกรธหลงราคะเนี่ยมันไม่มีเพราะมันถูกฌานเนี่ยควบคุมไว้ พอออกจากฌานมาจึงกลับมาทุกข์เหมือนเดิม เพราะทำไมจึงกลับมาทุกข์เพราะมันมีอวิชชาอวิชชาคืออะไรคือความไม่รู้คือความโง่เง่าเบาปัญญาโง่เขลาเบาปัญญานั่นเอง นะประมาณนี้ที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าฌาน ฌานเนี่ยมีมาก่อนพุทธกาลเสียอีกเป็นสมัยที่พวกฤาษีชีไพรพากันบำเพ็ญกันดังนั้นฌานก็คือการเพ่งการทำจิตใจให้ตั้งมั่นแต่ไม่อาจที่จะเกิดสติปัญญาได้คำว่าญาณคืออะไรญาณก็คือ การมีสติปัญญาที่อย่างรู้นะเพื่อนำไปรู้หลักความจริงของวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนาก็คือรู้ในเหตุของการเกิดทุกข์ เหตุของการเกิดทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในอุปทานขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสภาพที่เป็นรูปก็คือสภาพที่มีร่างกายว่าเป็นชายเป็นหญิงสภาพที่เป็นเวทนาก็คือ สภาพที่ทุกข์สภาพที่สุขหนาวร้อนเฉยๆ โกรธโมโหก็รู้รักก็รู้เกลียดก็รู้เป็นสภาพเวทนา สัญญาก็คือว่ามันจำได้นะสิ่งนี้เราชอบนะมันจำได้นะสิ่งนี้เรา เครียดนะเราไม่ชอบนะเราเกลียดนะเราชังนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสัญญาสัญญาเราก็จะจำได้ว่าสมมติว่า ผ่านมาเวลา10กว่าปี20กว่าปีเราก็จำคนนี้ได้เขาเรียกว่าสภาพที่เป็นสัญญาคนเราเกิดมาบางคนทำไมถึง ตอนเด็กนะทำไมถึงบำเพ็ญปฏิบัติธรรมได้ทำไมปฏิบัติกรรมฐานได้เพราะมันมีสัญญาสัญญาคือความคิดคือความจำได้ ดังนั้นเนี่ยคือสังขารเนี่ยมันจะปรุงดีปรุงชั่วไปละ เช่นบางทีโยมไปทำบุญปุ๊บโยมมีความขยันอยากมาทำบุญอยากมาทำทานเสร็จปุ๊บโยมก็ขี้เกียจอยากจะกลับบ้าน คนนี้มาทำไม่ดีกับเราโกรธเหลือเกินเกลียดเหลือเกินไม่ชอบสังขารปรุงแต่งละพอสังขารปรุงแต่งปุ๊บมันก็เกิดเป็นจิตวิญญาณขึ้นมาจิตวิญญาณก็คือการไปสร้างภพนั่นเองเนี่ยแหละ สิ่งที่ทุกข์เนี่ยคืออะไรคือการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านั่นเอง แต่ในขณะที่เราเข้าฌานเนี่ย เราจะไม่สามารถไปพิจารณารู้ ไม่อาจไปพิจารณารู้ด้วยเหตุตรงนี้ไม่อาจรู้ในอริยสัจสี่ไม่รู้เหตุที่มาของทุกข์เพราะอะไร เราก็ยังเข้าใจว่ามันมีอัตตาอยู่มีตัวมีตนอยู่เราก็ยังเข้าใจว่ามันเที่ยงมันแท้อยู่แต่ความจริงแล้วพระโสดาบันท่านได้เห็นว่าร่างกายไม่ใช่ของเราสักแต่ว่าเป็นธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมาประชุมกันเห็นความจริงอย่างนี้ นั่นแหละสภาพของความเป็นญาณมันเป็นอย่างนี้ญาณคือการหยั่งรู้ไม่ใช่ว่าไปรู้พวกเทวดาไม่ได้ไปรู้เรื่องเทวดาฟ้าดินสวรรค์อะไรไม่ใช่นะ ต้องรู้ในความจริงของอริยสัจ เขาเรียกว่าสภาพที่เป็นญาณ นี่แหละคือคำสอนพุทธเจ้าสอนตรงนี้ให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน นะประมาณนี้ เจริญพร